หนังสือคือหน้าต่างแห่งโลกกว้าง การอ่านคือรากฐานของการเรียนรู้ตลอดชีวิต และครูคือผู้จุดประกายแห่งแสงสว่างทางปัญญา โครงการครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน เป็นไปเพื่อกระตุ้นให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ผ่านการอ่านอย่างยั่งยืน ตามพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการอ่านแก่เด็กและเยาวชนมาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตสอง ได้จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในสองรูปแบบคือ ห้องเรียนปกติ และห้องเรียนพิเศษ Intensive English Program ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น แปดร้อยสิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบสี่ คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นายดิษฐ์บุปผามาลา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายเมธีทวีโชค ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ประวัติผู้เข้ารับการคัดเลือกครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายบัญชาสะแก้ว ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนอนุบาลเลิงนกทา ส่วนที่หนึ่ง การปฏิบัติตนในการส่งเสริมการอ่าน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนพัฒนาตนเองเป็นผู้อ่านอย่างสม่ำเสมอ ทั้งหนังสือพัฒนาวิชาชีพ หนังสือทางวิชาการ และหนังสือทั่วไป และนำสิ่งที่อ่านไปบอกเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนครูและนักเรียนได้ฟังอย่างต่อเนื่อง เป็นต้นแบบที่ดี ศึกษาความรู้ ทักษะ และแนวทางการสอนใหม่ๆ พร้อมถ่ายทอดสิ่งที่ได้จากการอ่านให้แก่ผู้เรียนอย่างเหมาะสม เชื่อมโยงการอ่านให้เข้ากับการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิด และค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมกันนี้ยังได้จัดหาและสร้างสื่อการอ่าน และใช้สื่อการอ่านให้ผู้เรียนได้อ่าน และเรียนรู้เสริมจากการเรียนรู้ในห้องเรียน เช่น ใบความรู้ในเนื้อหาวิชาที่ใช้ในการสอน หนังสือเล่มเล็กที่มีสีสันน่าสนใจ รวมถึงการรวบรวมจัดทำหนังสือสรุปสาระความรู้เพื่อการแข่งขันทางวิชาการ ส่วนที่สอง การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ด้านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้กับผู้เรียนในวิชาที่สอน ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของโรงเรียน อีกทั้งยังรับผิดชอบการสอนในรายวิชาสังคมศึกษาและประวัติศาสตร์ เป็นวิชาที่เน้นความเข้าใจเรื่องราวเหตุการณ์ บุคคลสำคัญและการวิเคราะห์เหตุผลในอดีตจนถึงปัจจุบัน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในชั้นเรียน เช่น กิจกรรมอ่านเป็นทีม แบ่งนักเรียนเป็นกลุ่ม อ่านหัวข้อย่อยและช่วยกันสรุปประเด็นสำคัญ เช่น ภูมิลักษณ์ประเทศไทย และร่วมกันสรุปเป็น Mind Mapping หรือจะเป็นกิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด เป็นโครงการที่ขยายขอบเขตการอ่านไปยังห้องเรียนอื่นภายในโรงเรียน เช่น ให้นักเรียนได้แข่งขันทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ การแข่งขันการเขียนเรื่องจากภาพ ซึ่งอยู่ในความดูแลรับผิดชอบ และดำเนินกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านในแผนงานของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของข้าพเจ้า มีการเผยแพร่หรือประชาสัมพันธ์กิจกรรมผลงานที่เกี่ยวกับกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ทั้งภายในโรงเรียน เสียงตามสาย และภายนอกโรงเรียน ผ่าน เฟซบุ๊ก กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง Google Site และ YouTube บอร์ดนิเทศกิจกรรม ในด้านการสร้างเครือข่าย ในการส่งเสริมการอ่าน เปิดโอกาสให้มีความร่วมมือกับบุคคล หรือองค์กรต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน เพื่อขยายผลการอ่านไปสู่ผู้เรียนและชุมชนอย่างกว้างขวาง เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น สร้างเครือข่ายกับมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งข้าพเจ้าเป็นหัวหน้าโครงการผู้รับผิดชอบหลัก ส่งมอบถุงวิชาแก่โรงเรียนตชด เฮงเคนประเทศไทยอุปถัมภ์ และโรงเรียนกุดมะฮงดงสว่าง ซึ่งเป็นหนังสือที่จัดทำขึ้นใน ห้า สาระวิชาหลัก การสร้างเครือข่ายกับกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ ได้จัดตั้งห้องสมุดแห่งที่ หกสิบห้า ประจำจังหวัดยโสธร ตามโครงการ หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ห้องสมุดอาเซียน สนับสนุนหนังสือและสื่ออุปกรณ์ สร้างเครือข่ายกับบริษัท เอส ซี จี และหนังสือสาระน่ารู้ ได้รับชั้นวางหนังสือรีไซเคิล ที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจแบบ บี ซี จี จากบริษัท เอส ซี จี พร้อมทั้งหนังสือสาระน่ารู้ ส่วนที่สาม ผลที่เกิดจากการปฏิบัติในการส่งเสริมการอ่าน ในด้านการพัฒนานวัตกรรมส่งเสริมการอ่านตามรูปแบบ Read Model ประกอบไปด้วย R Reading Role Model เป็นแบบอย่างในการอ่าน E Environment for Reading สภาพแวดล้อมส่งเสริมการอ่าน A Activity to Encourage Reading กิจกรรมกระตุ้นการอ่าน D Development Reading Skill พัฒนาทักษะการอ่าน และ S Support for Community การมีส่วนร่วมจากเครือข่าย จากการใช้รูปแบบ Read Model ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจเป็นผลให้นักเรียนและโรงเรียนได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย เช่น รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี การแข่งขันตอบปัญหาวิชาการรายการเยาวชนอยากรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลคะแนนรวมเป็นลำดับที่ สี่ ของจังหวัด การแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่ ยี่สิบแปด ระดับประถมศึกษา ครูและนักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการพัฒนาโลกทัศน์ โดยมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ นักเรียนมีผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มทุกปี และรางวัลอันดับที่ สี่ ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็กจากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ช่วงชั้นที่ สอง รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันทุจริต ระดับภูมิภาค เป็นต้น ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจในการเป็นครูต้นแบบส่งเสริมการอ่าน ไม่เพียงแต่สอนให้นักเรียนอ่านหนังสือ แต่ยังสอนให้พวกเขารักการอ่านและใช้การอ่านเพื่อสร้างอนาคตที่สดใสของตนเอง